จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ วันนี้พาน้องไก่สองสายพันธุ์ไปจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ สายพันธุ์อะไรไปดูกันครับ สายพันธุ์แรกนะครับจะเป็นไก่ไข่ออสตราลอปสีบลูแล้วก็สีแบล็ค ไก่โปแลนด์นะครับเป็นไก่หัวจุกนะครับมาดูกล่องแรกกันนะฮะ กล่องแรกนะครับจะเป็นไก่ออสตราลอปนะครับ นี่เป็นไงฮะ จะเป็นไก่ไข่นะครับที่มีรูปร่างอวบนะครับ มีขนสองสีด้วยกันนะครับ ก็คือสีแบล็คก็คือสีดำนะครับ แล้วก็สีบลูนะฮะ นี่เป็นไงครับ รุ่นนี้นะครับแข็งแรงแล้วก็สามารถแยกเพศนะฮะ ลูกค้าก็สามารถที่จะไปดูแลแล้วก็ผลิตเป็นไก่ไข่นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ไก่สายพันธุ์นี้นะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ โตไวนะฮะ นี่ที่สำคัญไม่ดุร้ายด้วย เห็นไหมครับ เป็นไก่ไข่ขนสีดำนะฮะ นี่ไก่ไข่ขนสีบลูนะครับ นี่สองสายพันธุ์นี้นะครับ เลี้ยงรวมกันได้นะครับ แล้วที่สำคัญคือไข่ดกไข่ทุกวันเลยนะฮะ นี่เป็นไงครับ มีความตะมุตะมิมากเลยนะครับผม เราก็รองพื้นด้วยฟางนะฮะ แล้วก็เจาะช่องระบายอากาศแบบนี้เลย พร้อมเดินทางไปแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็จะไปอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ กล่องที่สองนะครับ ก็จะไปอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะฮะ นี่เป็นไก่โปแลนด์นะครับ ซึ่งจะมีลักษณะเด่นก็คือมีจุกที่บนหัวนะฮะ ซึ่งสองตัวนี้นะครับจะมีสองสีด้วยกัน นั่นก็คือสีขาวนะครับ สีขาวล้วนแล้วก็สีกระขาวดำนะฮะ นี่ช่วงแรกๆนะครับก็จะเป็นแถบดำและขาวนะครับ เมื่อโตขึ้นกลับมานะครับ ก็จะขนขาวสลับดำทั้งตัวเลยนะครับ จะสวยงามมากๆเลยนะฮะ สายพันธุ์นี้นะครับก็จะเป็นไก่โปแลนด์ แล้วก็มีลักษณะเด่นก็คือไข่ดกเหมือนไก่ไข่เลยนะครับ ก็สามารถเลี้ยงเป็นไก่ไข่ได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าไข่เขาจะฟองไม่ค่อยใหญ่ อันนี้จะเป็นไก่โปแลนด์ขนกลับสีกระขาวดำ อันนี้เป็นสีขาวขนกลับ แล้วก็สีขาวขนเรียบนะฮะ นี่ขนเรียบนะครับ อันนี้เป็นขนย้อนกลับนะครับผม กับสายพันธุ์ไก่โปแลนด์นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ก็น่ารัก มีความน่ารักอยู่ในตัวนะครับผม เป็นไงครับ และอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ มาดูกันก็คือไก่ไข่ออสตราลอปสีแบล็คนะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่ขนสีดำ ให้ไข่ดกฟองใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่สุดยอดเลยนะฮะ แล้วก็นอกสีดำแล้วก็มีสีบลูหรือเรียกว่าบลูออสตราลอปนั่นเอง หากเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนี้นะครับ สวัสดีครับผม